พี่แนะนำตัวหน่อยพี่ชื่ออะไรครับ
อ๋อ ชื่ออ้อยค่ะ
ครับตอนนี้ยังไงบ้างครับทำอะไรอยู่ครับร้านอาหารหรือว่าอะไร
ก็ตอนนี้มีร้านอาหารนะคะ ก็ชื่อร้านตาต่วนการ์เด้นน่ะค่ะ
อืมตะกั่วนี่
ตาต่วน
คืออะไรพี่
ตาต่วนเป็นชื่อพ่ออะค่ะ เพราะว่าพ่อเป็นเจ้าของที่ดินที่นี่ แล้วก็ ก็คือก็มีคนมาซื้อที่ แต่ว่าพ่อก็ไม่ได้ขายอะค่ะ อยากให้เก็บเอาไว้ ก็เลยไม่รู้จะทำอะไรดี ก็ทำร้านอาหารก็แล้วกัน
เป็นที่เก่าที่แก่ใช่ไหมครับ
ที่เก่าแก่ค่ะ ที่ปู่ย่าตายายตั้งแต่รุ่นที่มันยังเป็นป่าอยู่เลยค่ะ เป็นทุ่งนา
อื
พอด
มี
ห้างโรบินสันมาตั้ง มันก็เลยเจริญขึ้นเรื่อย ๆ อะค่ะ
ตรงนี้พื้นที่เราเยอะไหมครับ
ประมาณสี่
ที่เป็น
ไร่อะค่ะ
สี่ไร่ใช่ไหมครับ
สี่ไร่แต่ตอนแรกก็เป็นพื้นที่เปล่าอะนะคะ ก็เราก็มา เอ่อ ขุดท้องร่องใหม่ แล้วก็ลงต้นมะพร้าว ทำเป็นเหมือนสวนอะค่ะ เพราะว่าจริง ๆ เดิมทีเนี่ยอยากจะปลูกบ้านอยู่กันเอง เงี้ยค่ะแต่ทีนี้พอเหมือนช่วงโควิด
อืม
จากที่เราเคยทำร้านอาหารอยู่ มีพนักงานอะค่ะ น้องเขาก็ตกงาน ก็ ก็เลย เออ ต้องหาช่องทางทำ ก็เลยอย่างที่บอกอะค่ะ ที่มีอยู่แล้ว ก็เลยเอาพื้นที่มาใช้ประโยชน์อะค่ะ
อืมไอ้ตรงไอเดียที่ว่าทำเป็นสวนมะพร้าวนี่ได้ไอเดียมายังไงครับพี่
สวนมะพร้าวนี่ได้ไอเดียมาจาก ก็คือพอดีแฟนอะค่ะ เขาก็มีเพื่อนที่รู้จักกันที่เขามีคาเฟอยู่ที่ ที่นครปฐมอะค่ะ แล้วก็เขาก็เป็นแนวอย่างงี้
อืม
แล้วเราก็ชอบด้วยอะค่ะว่ามันดูร่มรื่นดี มีทั้งน้ำ
อืม
มีทั้งต้นไม้อะค่ะ แล้วก็พื้นที่ด้านหลังด้านนู้นมันก็ยังเหลือที่เราจะเอาไว้ทำอย่างอื่นได้ ปลูกผัก ปลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมใช้เวลานานไหมครับกว่าเราจะทำให้มันสมบูรณ์ได้ประมาณนี้
เอ่ อ สอง ปีค่ะ เพราะว่าตอนแรกเริ่มอะ ค ครั้งแรกเลยที่มามะพร้าวนี่ มะพร้าวนี่คือเป็น เป็นต้นใหญ่อยู่แล้วนะคะที่เอามา
อืมอืมอืม
แล้วก็ เอามาจาก เอามาจาก เอ่อ อัมพวา เลยนะคะ มะพร้าว แล้วก็ แล้วก็ล้อมมา แล้วก็คือตอนแรกตั้งใจว่าจะทำเร็ว ก็เลย ก็เลย ก็เลยลงโตไปเลย แต่ก็ทำแล้วก็พัก ทำแล้วก็พักอะค่ะ เหมือนทำไปเรื่อย ๆ เจอน้ำท่วมไป
อืม
สองสาม รอบเหมือนกัน ก็ ตายไปก็เยอะ แล้วก็อย่างหญ้าเนี่ยค่ะ ก็โดนน้ำท่วมก็ปลูกใหม่ คือซ่อมไปเรื่อย ๆ อะค่ะ
อื
ก็ประมาณสอง
ม
ปี
แสดงว่าคือส่วนหนึ่งก็คือเรา เราชอบบรรยากาศแบบนี้อยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ก็เลยค่อย ๆ ทำกันไป
ก็ ก็ค่อย ๆ ทำไปเรื่อยๆ
อื
แล้วก็อย่างน้ำเดิม
ม
ด้วยความที่ เอ่อ น้ำเป็นท้องร่องที่เราขุด ใช่ไหมคะ มันก็ แล้วก็ มันก็จะเป็นสีส้ม ๆ อะค่ะ พื้น พื้นเป็นดินลูกรังเดิม
อืม
ก็ดูแล้วมันแบบมันไม่ค่อยเจริญ หู เจริญตา คือเดิมด้านหลังจะมีบ่อที่พ่อเขาขุดเอาไว้ให้ลูกเล่นน้ำอะค่ะ สมัยโบราณเด็ก ๆ ก็มีบ่อเป็นบ่อเล็ก
อืม
แต่อันเนี้ยเราขยายขึ้นให้มัน ให้มันใหญ่กว่าเดิม ก็เลย ก็เลยลองไปศึกษาดูอะค่ะว่า เฮ้ย เห็นมีที่เขาตามเพจที่ทำน้ำให้มันใส ให้มันดูสวย ก็เลยได้มา อันนี้สีฟ้าที่เห็น สีเขียวที่เห็นเนี่ย ไม่ได้เป็นอันตรายนะคะ มันไม่ใช่สารเคมีที่ทำให้ปลาหรือสัตว์น้ำอะไร คือไม่ได้ทำลายสิ่งแวดล้อมอะค่ะ เพราะว่าอันนี้เราก็เลี้ยงปลาไว้นะคะ
อืม
ปล่อยปลาคาร์ปไป สี่ร้อย กว่าตัว
อืม
แล้วก็มีปลาธรรมชาติ พวกปลากระดี่ ปลาช่อน ปลาหมอ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็มาอยู่เอง กุ้งฝอย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม เห็นตอนช่วงที่ฝนตกหนัก ๆ น้ำท่วมเหรอครับแถวนี้?
อ๋อ ใช่ค่ะ เพราะว่าเดิมตรง ตรงเส้นถนนเส้นหน้าเห็นไหมคะ มันจะท่วมอยู่ประจำอยู่แล้ว แล้วมันก็โดน
อืม
โดนน้ำจากเขาอะค่ะ มันก็ไหลลงมา
ครับ
แล้วพอดีตรงเรามันก็เหมือนอารมณ์ท้องร่องเหมือนมีแก้มลิงอยู่แล้ว มันก็มา มาโถม แล้วก็คืออย่างปีนี้ฝนตกเยอะด้วย เราก็ระบายไม่ทัน มันก็เลยแบบท่วมจากที่เป็นสวนก็เป็น เป็น เป็น เป็นสวนน้ำไปอยู่ สอง วันน่ะค่ะ
อืม
แต่ว่าช่วงหลังก็คือเหมือนแบบพอมีประสบการณ์ ก็คือเริ่มจะระบายออกได้ทันแล้ว
ที่เดิมแต่ก่อนตรงนี้เขาเรียกอะไรนะครับ พื้นที่แถบ ๆ ตรงเนี้ยพี่
ตรงนี้เหรอคะ เหมือนเมื่อก่อนตอนเป็นเด็กก็เรียกบ้านทุ่งนานะคะ
อ๋อ บ้านทุ่งนา
คือคือคิดเองนะคะ เพราะว่าอีกนิดหนึ่งก็เป็นเขาตองที่ที่
อืม
ที่ ที่อันนี้ แล้วก็เมื่อก่อนมันจะเป็นถนน ถนนตัดผ่านเส้นเล็ก ๆ นิดเดียว จำได้ว่าตอนนั้นที่เวนคืนเหมือนปี ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ กว่า ๆ คือนานมากแล้ว
อืม อืม
ย่าได้เว ที่ค่าเวนคืนมาประมาณ สองหมื่นห้าพัน เองอะค่ะ ที่ถนนตัดผ่านข้างหน้าเนี่ย
อื
ค่ะ
ม พอมีห้างมีห้างก็เลยยิ่งเจริญ
ใช่
ถนนตัดผ่านกันเรื่อย
ใช่
ๆ
พอมี พอมีห้าง คือเริ่มจากที่ตอนแรกเขาตัดเป็นถนน สี่ เลน มันก็ มันก็เจริญขึ้น แล้วก็มัน พอมันมีห้างอีกมันก็เจริญขึ้น เงี้ยค่ะ แต่
ตอนนี้ ครับ ตอนนี้เรามีโครงการทำอะไรต่อเติมจากตรง
ค่ะ
เนี่ย ปัจจุบันไหมครับอะ
ปัจจุบันเนี้ยเหรอคะก็
ที่ ที่ที่มีโครงการไว้อะ
โครงการ โครงการอย่างที่เราจะทำ ก็คือ ยังไม่แน่ใจนะคะ เพราะว่าตอนเนี้ยคือเราก็ ก็ ก็ปรับไปเรื่อย ๆ แต่ก็คิดไว้เรื่องของ เอ่อ ด้านหลังอะค่ะ เรายังว่างอยู่
อืม
ยังยังลังเลว่า ก็ยังมีแนวคิดที่อยากจะปลูกบ้านเหมือนเดิม
อ๋อ
หรือว่าจะทำเป็นแนวศาลา หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องดูหลาย ๆ อย่างประกอบกัน ตอนนี้ เศรษฐกิจก็ไม่นิ่งเหลือเกิน
อืมแต่เห็นตอนช่วงโควิดเห็นบอกว่า ลูกค้าเยอะเหมือนกันนะครับ
อ๋อค่ะ
ใช่ไหมครับ
ก็มีลูกค้า เพราะว่าของเราเนี่ย เรา เรา เราเห็น เห็นคือว่า เหมือนเมื่อก่อนเคยทำอยู่ในห้างอะค่ะ
อืมอืม
มันจะจำกัดด้วยพื้นที่ แล้วก็ความแออัด หรือว่า โฟลว์ อะค่ะ ก็อย่างของร้านเราเนี่ย อย่างที่นั่งอะค่ะ จะเห็นได้ชัดเลยว่า ของเราไม่ได้ห่าง สอง เมตรนะคะ นี่ห่างแบบ สี่ เมตร เพราะฉะนั้นเรื่องของ
อืม
Air Flow เนี่ยมั่นใจได้เลย แล้วอย่างโซนห้องแอร์ ถ้าคนที่ อ่า ไม่ชอบร้อนนะคะ ก็มีอยู่ข้างในมีแค่ ห้า โต๊ะ แต่ก็ไม่ค่อยได้รับลูกค้าอะค่ะ นอกจากแบบว่าคือผู้สูงอายุที่นั่งเก้าอี้อะค่ะ แล้วก็จะยังมีโซนด้านบน โซนด้านบนของเราที่เพิ่ง
อืม
เพิ่งทำมาใหม่ เพราะว่าเรารับลูกค้าไม่ทันอะค่ะ ก็ต้องมีที่ให้ลูกค้านั่งรอ
อืม
เกรงใจลูกค้า <chuckles>
ครับเห็นเห็นทราบมาว่าที่ที่ร้านอาหารนี้ไม่ใช่เป็นงานงานหลัก
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ใช่ไหมครับ
ปกติก็ทำงาน ก็คือแฟนก็ แฟนก็ทำงานเป็นวิศวกรน่ะค่ะ แล้วก็ของตัว
อืม
ตัวฉันเองก็ทำ เอ่อ ทำเป็น เป็นพยาบาลอยู่โรงพยาบาลค่ะ ก็ยังทำอยู่
อืม
เพราะว่า พ่อ พ่อ พ่อคือเหมือนรักในอาชีพราชการอะค่ะ ก็ไม่ให้ลาออก
อืม
พ่อบริจาคลูกให้กระทรวงสาธารณสุขไปเรียบร้อยแล้ว <chuckles> ค่ะ
อ๋อครับครับ เห็นมีร้านมีอาหารด้วยใช่ไหมครับที่นี่
มีค่ะ ที่นี่มีมีอาหารก็
อาหาร signature อืม
ก็จะมี มีทั้งอาหารอีสาน อาหารใต้ แล้วก็คือตามสั่งอย่างที่ บอกไปว่า อารมณ์เหมือนอยากให้ลูกค้าเข้ามาแล้วเหมือนแบบมากินข้าวที่บ้าน อย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
ก็คือวันไหนอยากกินอะไร คือยังคงคอนเซปต์เดิมอะค่ะว่า ถ้าเราทำให้ได้ เรามีวัตถุดิบเราก็ทำให้ หมายถึงว่ามันไม่ได้ยุ่งยากนะคะ แต่ถ้าทำไม่ได้จริง ๆ เราก็ต้องขอโทษลูกค้าอะค่ะว่าเราทำไม่ได้ ก็มีกาแฟ มีน้ำชงนะคะ แล้วก็มี ขนมเล็กน้อยค่ะ
ท้ายสุดท้ายบอกอีกทีครับว่าร้านมีพิกัดอยู่ตรงไหนครับแล้วก็มีเบอร์โทรติดต่อยังไงบ้างครับ
อ่า พิกัดของร้านนะคะ ก็ จริง ๆ หาง่ายนะคะ แต่พอดีเรายังไม่มีป้ายด้านหน้านะคะ ก็ เอ่อ เลย เลยไทยวัสดุมานะคะ เยื้องอยู่ฝั่งตรงข้ามอะนะคะ คนละฝั่งกับไทยวัสดุ เยื้องมา เยื้องมาประมาณสัก สองร้อย เมตรนะคะ อยู่ตรงยูเทิร์นพอดีนะคะ จะใช้พื้นที่โซนเดียวกับเต็นท์รัศมีอะค่ะ เต็นท์รถรัศมี แบ่งที่ให้เขาเช่า
อื
ก็เลี้ยวเข้ามาในโซนนั้นได้เลยอะค่ะ ก็จะเจอที่จอดรถเลยค่ะ แล้วก็เบอร์โทรของร้านนะคะ ก็จะเป็น ศูนย์หกสอง สี่สี่หนึ่ง เก้าสี่สี่สี่ อะค่ะ อ่า แล้วก็เพจ Facebook ตาต่วนการ์เด้นนะคะ เป็นภาษาอังกฤษนะคะ
ปิดเปิดยังไงบ้างครับผม
เวลาปิดเปิดก็วันธรรมดา วันธรรมดา เราปิดทุกวันอังคารนะคะ วันธรรมดาเปิด สิบโมงเช้าถึง สามทุ่มค่ะ แล้วก็วันเสาร์อาทิตย์จะเปิด เก้าโมงครึ่งถึง สามทุ่ม ก็ครัวปิด สองทุ่มอะค่ะ แล้วก็ตอนนี้มี plan ในเรื่องของเตรียมไว้นะคะ วันลอยกระทง เพราะว่าบรรยากาศเรามันก็ค่อนข้างได้อะค่ะ
อืม อืมอืม
ก็คือเดี๋ยวอาจจะมีทำเป็นเทศกาลลอยกระทงในร้านเนี่ยค่ะ
อืมก็จำกัดคนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะก็คงจะต้องจำกัดนิดหนึ่งในเรื่องของว่าอาจจะให้ลูกค้าอยู่
อ๋อ
อ่า กลุ่มหนึ่งประมาณแค่ สอง ชั่วโมง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อจะได้แบบแบ่งแล้วก็รับเฉพาะเต็มแค่นั้น